คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋านะคะ วันนี้หนูจ๋าขอมากด Fortune OX แบบเบาๆสิว่าจะได้ไหม มีทุนน้อยนิดเหลืออยู่ในบัญชีนะคะ 250 บาท มา เราจะเบ็ดกันที่ 5 บาท ไปกันเลยค่ะ เอาขำๆวันนี้ เอาแค่แบบว่าได้ค่าข้าวพอ คือแบบเล่นทีไรก็ยังแตกอยู่นะ แล้วแต่ว่าแตกบ้างแตกน้อยอะไรอย่างเงี้ย ไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้หนูจะได้ที่เท่าไหร่นะคะ ไม่รู้จะแบบเล่นเกมอะไรแล้วอะคือแบบเล่นหลายเกมแล้ว ท่านผู้ชมอยากให้เล่นเกมอะไรแบบ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจ๋าจะเล่นให้ดู โอ้ มาเต็มหน้าเลย คือเปลี่ยนจากส้มเป็นทองได้ไหมอะเคยได้แบบได้ทองแบบเต็มหน้าแล้วแบบ ตื่นตาตื่นใจมาก ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกันเลย อย่าหมดตัวนะหนูจ๋า วันนี้เธอมีทุนน้อยมากเลยนะ 250 ในบัญชีเนี่ย
666牛财旺盛。
เยี่ยหนูจ๋าหัวร้อน หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เฮ้ย ทอง มาไหม มาไหม ไม่มา ไปค่ะ ไปจ้ะ เย้
财旺盛。
ไปจ้า แห้ง แห้งนิดหน่อย แต่ก็ยังได้อยู่ เฮ้ย ทองมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ คือได้ทองมาแล้วคูณเยอะ ตอนนี้หนูจะเบ็ดที่ 5 บาทนะคะ ท่านผู้ชม เราจะไปกันแบบรัวๆ แบบ turbo spin ไปเลย เทอร์โบด้วยมือของหนูจ๋าเอง <laughs> ไม่ต้องไปกด turbo spin ในเกมเลยอะ หนูจ๋าเทอร์โบให้เองเลย ใจร้อนใจร้อน ไปจ้า แน่ เริ่มแห้งเริ่มแห้ง จะเปลี่ยนเบ็ดดีไหม เดี๋ยวหมดตัวนะหนูจ๋า ยังรัวไม่หยุด มาแล้วจ้า เนี่ยที่หนูจ๋านะ เวลาเล่น Fortune ไอเกมเนี้ย หนูจ๋าจะแบบกดรัวๆ ให้ไอตัวทองมันมา ทองมาไหม ทองมาไหม ทอง เย้ <laughs> ก็เป็นเยี่ยงนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ big win หนูจ๋า ทองมาเต็มหน้า ได้ไปที่เท่าไหร่นะ super mega win หนูจ๋า bet ที่ 5 บาทเนาะ ก็ไม่น่าจะได้เยอะเท่าไหร่ ก็ได้อยู่ที่ 450 บาท เลิศอยู่เจอ จะหมดตัวแล้วอะขึ้นมา ได้600 405 บาทเมื่อกี้ได้มานะคะท่านผู้ชมนะคะ มา วันนี้เราจะไม่เอาเยอะนะ เราจะเอาแค่แบบ ขำๆ ชิวๆ
太秀了。
มาเล่นให้ดูว่าแบบก็ยังได้อยู่นะ กลับมาเล่น Fortune OX ก็ยังแตกอยู่ เล่นทุกครั้งก็แตกทุกครั้ง แตกทีละ100 200ก็แตกอ่ะ มาเก็บ คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วไง มา เราทุนที่250เนาะ คำนวณก่อน โอเค ถ้าแบบว่าเราได้แค่ที่600เราก็จะพอนะคะ หรือถ้าแบบมันไม่ขึ้นแล้ว500ก็พอแล้ว คือจะแบบไม่ไปต่อ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไปต่อก็คือจะแบบจบเนี่ย นะ คือเราจะพอแค่นี้ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่แตกเลย เพราะฉะนั้นเราพอแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ Fortune OX ได้กำไรที่250 บาท ขำๆ ชิวๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ